สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมมาเจองาน คล้ายๆงานกาชาดนะ ที่อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด พอดีผมมาธุระ ที่ตำบลหนองผือเนี่ย มาเจองานพอดีก็เลยถือโอกาสเดินดู ที่ผมถามเขาแล้วลืม <laughs> ชื่องานกุ้มข้าวหรืออะไรสักอย่าง งานประจำปีเดือน 3เขาจะจัดทุกปี เนี่ยแต่ละตำบลเนี่ยมาออกงาน สินค้าโอท็อปเพียบเลย
ครับขอบคุณนะครับสำหรับอุปกรณ์น้อยนะครับ
เนี่ย
ที่มาเป็นช่วยแพทย์
ร้านต่างๆกระเป๋าเยอะมากนะ
ของคุณครบ ก็ต้องหา
กระเป๋าแบบเนี้ย
อาหาร
ส่ง
เอา
ใส่
สารเพียงตานะครับ
เวลาไปเดินตลาดก็ใส่ของใส่อะไรได้
นะครับลูกหลานมาขอขมา นะครับว่าเชิญ ลงสู่มณฑสถานนะครับ
ผมชอบกระหล่ำเขาหัวใหญ่มากเลย
นี้เป็นโอกาสที่
ปลูกในกระถาง
ศาสตร์แก้วกลางกุฏิกลางนาที่แม่น้ำใหญ่
เมื่อกี้ผมถามอีกร้านหนึ่ง
มีเสาบัดนี้เช่า
หัวละ40 บาท หัวเริ่มเลย
ดอกไม้ธูปเทียนหลานหน่อยมาเชิญนะครับลงมาดูแลงานของเฮา
อันนี้เป็นตำบลน้ำใส
บ่ให้มาพลาดม่านบ่ให้มาใกล้นะครับถ้าประสันให้ไกลหนี
ปลูกผัก เดี๋ยวผมจะไปซื้อสลัดสักถุง
ให้ลูกหลานทุก เบิกบานพระอุปคุตนะครับอุปทัมเถระไทยนิเมตโอกาสที่นิเมตศาสตร์แก้วกลางกุฏิกลางนาที่แม่น้ำใหญ่วันนี้ย่าพ่อกำนันดูหน่อยขอเชิญลงมาสู่มณฑสถานแห่งนี้นะครับเพื่อรักษา
ผมเห็นไว้แล้วล่ะอยู่ตำบล ศรีโคตร นะ มีผักออร์แกนิก
นะครับผ่านมาลายนี้ไกลของจะไล่ยับออกจากสถานที่แห่งนี้
นี่เขามีเวที
นะครับเอาจัดเอาดอกไม้ดอกหยางขึ้นให้มันแล้วนะครับผู้อื่นเข้ากับจะ
ดนตรีด้วยนะน่าจะเย็นเนี่ย มีดนตรีทุก
ทำพิธีไปเลยนะครับ
จัดหลายวันนะถึงวันที่4มั้ง
หลาย ผู้อื่นจะเสียวมากก็ได้นะเป็นเข่า
เวทีก็เริ่มเลย
น้ำพ้นขดาหารเขาอยู่ทาง
น่าจะเล่นดนตรีตอนเย็น
ศาลพระภูมิ เรียกว่าศาลเพียงตานะเรียกว่าศาลเพียงตานะครับ ฝากผู้หน่อยของเข้าเพื่อนมันถือบางที่เรื่องอย่างมันเรื่องของแม่ครับอย่างมันเรื่องของงานมาหลายอย่างนะครับ ก็บอก
อันนี้เป็นสลัดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
มันมีผักอะไรมั่ง
อันนี้มี
ก็มาเพื่อผู้นะครับ
นี่ สองชนิด
<laughs> มีสองเหรอ แบบไหน แบบในนู้นมีไหม
ยินดีต้อนรับ
หมดแล้วค่ะ
น่าจะทำแบบนู้นด้วยอ่ะ ผมอยากได้
ไปปลูกเหรอ
ใบเขียวๆ ไม่เอาไปกินนี่แหละ
อ๋อไอ้ เรดโอ๊ก
เออ
นั้นใช่ไหม
ใช่
ลองแบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะอันนี้เขาเจ้าจองไว้แล้ว
เนี่ย
ค่ะ
จองแล้ว
ของแม่มันเรดคอร์สอันนี้
<laughs> เออ
พรุ่งนี้มาไหมล่ะ
ไม่ได้มาเนี่ย
วันนั้นไปชิมก่อน
สวยมากอ่ะ
มีคนจองแล้วค่ะ
มีจองแล้วโอ้ยเสียดายอะ
จ้ะ
มาไม่ทัน ผมไม่ได้ตั้งใจมาหรอกพอดีผมมาธุระที่ หนองผือนี่
อ๋อค่ะ
เห็นงานก็เลยแวะเข้ามาดู
ค่ะ
พอดีเห็นผักร้านนี้มันสวยอะ ใบใหญ่มาก
เราเป็นปลูกเองค่ะปลอดสาร
อืมนั่นแหละ
ออร์แกนิก
ก็เลย
ลองนี้ดูชิมสิ ก็อร่อยเหมือนกันกรอบเหมือนกันค่ะ
เอาถุงนี้แล้วกันเอาถุงเล็กนี่แล้วกัน
หอม ได้ค่ะ
25 บาท
ค่ะ อันนี้อยากเอาไปปลูกก็ได้นะคะเอาไป
ก็ผมเนี่ยเป็นคนชอบ ปลูกเลยแล้วแต่ว่ามันที่บ้านมันไม่มีที่ปลูก
เนี่ยวางแบบนี้ได้ค่ะใส่ในกระถาง
<laughs> เหรอ
ค่ะพอเวลานั้นเราอยากกินเราก็ดึงออกกิน
อืม
ไม่ต้องได้ไปลงพื้นที่อะไรเอาไปตั้งไว้อย่างนี้แค่เรารดน้ำมันก็จะงอกนี่เจ้าจองไว้แล้ว
อืม สวยมากเลย อาจ่ายตังค์นี่กัน
ค่ะ
25เนาะ
ค่ะ 25อันนี้ใหญ่ๆไม่เอาเหรอคะทานเป็นไหม
ไม่เป็นอ่ะไม่เคยเอาไปกินยังไงต้ม
เป็นน้ำเต้าค่ะต้มจิ้มน้ำพริกได้หรือเอาไป
จิ้มน้ำพริก อืม
บ้านเราก็จะแกงใส่ปลาแกง ใส่ฮวกอย่างเงี้ย
สวยมาก
ค่ะ
น้ำเต้าปลูกเองเหรอ
ค่ะ
ตำบล
ตำบลศรีโคตรค่ะ
สีโคตรอยู่ตรงไหนเนี่ย
ศรีโคตรไปทางเกษตรวิสัยห่าง
อ๋อออกไปทางนู้น
จากจตุเรา8 กิโลค่ะ
อืมออกจากนี่ไปประมาณ8 โล
ค่ะ ที่อยู่ถึงตอนไหนคะนี่
เนี่ยจะกลับแล้ว
วันนี้ อ๋อ
จะกลับแล้วพอดีผมมาที่ตำบลเนี่ยตำบลหนองผือ
ค่ะ
ก็เลย ขับรถผ่านพอดีเมื่อเช้าผมเห็นผมว่ามีงานอะไรแวะ
ค่ะ พรุ่งนี้เขาจะมีรำถวายพระพรหม
เหรอ
นางรำจะมาเต็มเลย
อืมโอ้ย มาผิดวัน
ถ้ามีโอกาสก็อยู่ดูนะคะ
เออ <laughs> แต่ก็ไม่ไกลหรอกอยู่ร้อยเอ็ดขับรถมาแป๊บเดียว
ค่ะ
น่าเที่ยวอยู่
ค่ะ
<laughs> ตอนเย็นมีดนตรีด้วย
มีค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อืม ครับ
โตเกียวมิวสิกหรือเปล่า
อ๋อ
เห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์อยู่ว่าจะแจกเงินอั่งเปานะ
โอ้พอดีเลย
ขอบคุณค่ะพี่
ตำบลสีโคตร อ้าวใครว่างเชิญมาเที่ยว6 นาที อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดสวัสดีครับ